โทษทีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่ในเกม เอ่อฮีโร่สองคนกันนะครับ นี่นะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ผมเพิ่งได้สไปเดอร์แมนกลับไปนี่ไปฮะ ผมจะเป็นในตรงนี้กันฮะ ตัวนี้ฮะก็ต้อง ต้องใช้เพชรเยอะมากเลยนะแต่ผมมีเพชรแค่สิบนะ นี่นะเขาบอกเลยนะค้อนทอเนี่ย มันทุบพื้นได้อย่างเดียวฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องกับอเมริกานะคะ นะฮะ นี่ก็จะเป็นหอกนะฮะ ไอ้หอกนี้ก็คือแบบมันแทงได้อย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าทุกคนจะโหลดยังไง เราได้ที่ใน Play Store นะฮะ นี่นะครับเป็นเกมไปล่าแบบนี้ผมก็เพิ่งโหลดมานะแต่พาไปเล่นกันนะ ผมเพิ่งเข้านะ
มึงทำทำไม
โทษ ขอโทษทีนะเมื่อกี้เสียงพ่อผมเองนะพ่อพ่อพ่อผมแกล้งกับน้องนะ พ่อผมแกล้งน้องหมาอยู่นะฮะน้องหมาผม
เจ้าชาย
ถ่ายคลิปดูพี่
ไม่ต้องถ่าย
ไหมอ่ะ ไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์
คุณแน่ใจนะคะ ว่าถ้าเราปลอมตัวแล้วอะพวกเขาจะจำเราไม่ได้อะ
ถ้าเสียงดังเนี่ย วันนี้นะก็ก็แบบ มันก็จบแล้วเท่านี้ก่อนนะฮะผมจะพาไปดูไอ้เกมรูปร่างแบบนี้ฮะ เนี่ยไอ้ถ้าใครถ้าใครอยากเล่นเกมสองคนแบบนี้ฮะก็เล่นไปโหลดได้เลยนะแล้วก็ไอ้แบบนี้ก็โหลดได้เลยนะฮะอันนี้เป็นแบบสู้กับบอทนะฮะคือก็คือการหนึ่งคนอันนี้สู้หนึ่งอันนี้สู้แค่หนึ่งคนเท่านั้นฮะ ไอเกมนี้คือทุกคนต้องรอนานหน่อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นยังไงติดตามตัวต่อไปนะคะบ๊ายบายแค่นี้แหละ เฮ้ยส่วนในเกมนี้ไปโหลดที่ Play Store นะ มาครับก็แบบ เออผมโหลดจากเออ ผมเติมเอานะฮะแต่ตังแต่ตังโทรศัพท์หมดแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย ปิ้งปอง บ๊ายบายแล้วนะ